สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ มาพี่น้อง วันนี้จะพามาชมเจ้าkomatsuครับ komatsu PC 200ครับ-5ครับ หรือรุ่น 5ครับพี่น้อง รถคันนี้ก็เป็นรถของเสี่ยบินนะครับ คันนี้ก็ซื้อมา 48 เหมือนกันนะครับพี่น้อง คันนี้ก็คันแรกแล้วครับ กิจการไปรุ่งแล้วก็จัดคันที่2ครับ นี่นะครับ เป็นรถในตำนานที่แข็งแรงนะพี่น้อง นี่แหละครับที่ผมว่าคันที่แรกที่กิจการรุ่งก็คันนี้นะครับ วันนี้ผมก็ได้ลงหินนะครับ ผมก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้ดูแล้วครับ แถวบ้านผมก็6 ล้อนี่อยู่ที่ 450 นะพี่น้อง พร้อมเกียรติครับ6 ล้อนะครับ แต่10 ล้อนะ600นะครับ600พร้อมเกียรติครับ แต่ว่า6 ล้อนี่450ครับ พร้อมเกียรติ10 ล้อก็600ครับ แพงไม่แพงก็ราคานี้ครับ แต่ว่าผมว่า6 ล้อได้ราคาดีนะครับ450พร้อมเกียรตินะครับ10 ล้อ600ครับ นี่แหละครับ เป็นรถในตำนานที่มีความแข็งแรงสูงนะพี่น้อง พวกปั๊มพวกตัวเดินพวกอะไรนี่แน่นหมดเลยนะครับ ก็มีเสียงบุ้งกีตามอายุการใช้งานแล้วพี่น้อง ก็ถามว่าแรงดีใช้ได้ไหมก็ใช้ได้อยู่นะพี่น้องสำหรับรุ่นนี้ครับ เป็นรุ่นที่หาเงินได้เยอะอยู่นะครับ ที่ผมพูดไปว่าถ้าจะออกรถไถราคา 48 ออกแมคโครดีกว่าก็นี่แหละครับ ราคา 48 ครับ แต่ถ้าถามถึงรถลากล่ะครับ รถลากนี่ครับ ดูดิครับ นี่คันนี้ครับ คันนี้เสี่ยบินก็เช่านะครับ เดือนละ 10,000 บาทครับ เติมตั้งแต่น้ำมันนะครับ จะขับไปที่ไหนก็ได้ครับ จะลากไปที่ไหนก็ได้ครับ เพราะว่าเช่าเหมาลำมาแล้ว เดือนละ 10,000 บาทครับ ค่ารถลากนะพี่น้อง ก็เปิดเผยรายได้ให้ฟังเลยครับ เพราะว่าผมก็เป็นนายหน้าครับ ผมก็พูดให้ฟังแบบตรงๆครับ นายหน้าก็กิน10%นะครับ เสี่ยบินนี่ก็ถือว่ากิจการก็ไปได้สวยครับ เลยมีคันที่2มาต่อครับ รุ่นก็รุ่นเดียวกันนี่แหละครับ โอ้ลูกลังสวยครับพี่น้อง อยู่ที่ประมาณใส่ก็อยู่ที่ประมาณ10ตักนะพี่น้องสำหรับ10ล้อครับ6ล้อก็อยู่ที่ประมาณ5ตักนะครับ ตามที่ผมเคย ผ่านงานมาครับพี่น้อง ถามว่าออกแมคโครแล้วก็รถลากจะไปหาที่ไหนผมเห็น FC ถามเข้ามาครับ รถลากก็เช่าครับเดือนละ10,000ครับ ก็ไม่แพงนะครับเพราะว่าลากไปก็ลงหน้างานไหนก็ โอ้ตังนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยพี่น้อง ลงไหนก็ได้ตังที่ครั้งละเป็นหมื่นๆนะครับ อย่างต่ำนี่ไม่ขาดนะครับ15,000ครับแมคโครถึงย้ายได้ครับ นี่แหละพี่น้อง เปิดเผยครับเปิดเผยรายได้ครับ ของรถแมคโครครับ แมคโครก็250ครับค่าตักครับ แต่ว่า6ล้อนี่450ครับ พร้อมดัน โอ้ คันนี้เสียบินว่าซื้อมาก็ ไม่ได้ปรับแต่งอะไรเยอะนะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้มันแข็งอยู่แล้วครับ ก็เลยได้จัดคันที่2มาครับ ผมก็ไม่ค่อยถ่ายคลิปแมคโครหรอกครับให้ดูครับเพราะว่า คันนี้ผมก็ได้ลงหินผมก็เลยถ่ายให้ดูครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะไม่ค่อยถ่ายแมคโครนะครับ แต่ว่าคันนี้ก็ถ่ายให้ดูครับ เผื่อเป็นแนวทางครับเผื่อท่านไหนอยาก ลองเล่นรถไถแล้วก็เล่นรถขุดดูครับ รายได้มันแตกต่างกันเยอะครับ นี่นะครับเสียบินซื้อมา48นะพี่น้อง ตักหินขายปีเดียวได้ซื้อกันที่2เลยครับ รายได้นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โอ้ลูกลังสวยครับ บ่ได้ตีเลยพี่น้องลูกลัง แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นแต่ว่าไม่มีเพลงครับ <laughs> แอร์เย็นเฉยๆครับ อ้าวเดี๋ยวผมก็จะได้ไปเกียรติดินแล้วนะครับ ก็ถ่ายไว้เพื่อไว้เป็นแนวทางนะครับเผื่อท่านไหนอยากลองเล่นดูครับ โอ้ใส่เยอะอยู่นะพี่น้อง บุ้งกีก็จะเล็กกว่ารถรุ่นใหญ่นะครับ ก็ต้องใส่เยอะกว่าครับพี่น้อง แถวนี้ใครใส่เยอะก็ได้ขายดีแล้วครับ ถ้าใครใส่น้อยก็ไม่ค่อยได้ขายนะครับ เพราะว่าเขาก็ดูที่งานเราเหมือนกันครับ ว่าเราใส่หินน้อยหรือหินเยอะครับ หาดูยากนะพี่น้องรถรุ่นนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็ เอาไปแยกชิ้นส่วนหมดแล้วนะครับ ตักที่หนึ่งผ่านไปครับพี่น้อง6 ล้อว่าจะใส่ กี่ตักครับ โอ้แต่ว่าความร้อนโทรศัพท์ผมขึ้นแล้วครับไม่รู้ว่าจะตัดตอนไหนครับ ถ้าตัดไว้ก็ขออภัยไว้ละล่วงหน้าด้วยนะครับตักที่สองผ่านไปครับ